กามินอย่าไปจับมันเลย อืม ปล่อยมันไป อืม thank you thank you
Thank you, thank you.
อืม Hey, stop it.
Okay.
โอเค
<laughs>
Teacher, teach me piano keyboard one song.
One song?
Yeah, song น่ารักน่ารัก นี่การวางมือเขาเป็นคนวางมือแบบนักเปียโนนะครับผม เนื่องจากเขาสามารถอ่านโน้ตได้และนิ้วของเขาไม่กระเดิดขึ้นไปนะครับ ขอเนี้ยขอเนี้ยไอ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 ทัดทัดทัดนะ เออ นี่ถ้าคนถ้าคนถ้าคนเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ นิ้วเนี่ยมันจะกระเดิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นิ้วเวลาเขากดมันจะกระเดิดเงี้ย อืม อืม นี่เรียกว่าหลอกจากมือนะครับ อ่านิ้วมันจะกระเดิดงี้ แต่ถ้าคนเล่นเป็นนะครับ มือมันจะเหมือนอีกข้างเขาอยู่ มันจะไม่กระเดิดขึ้นมานะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเซียนนะครับ อืม อ่ะไงต่อ keep going เลย อืม
Me?
อ่ะ for for นี่อ่ะคนคนละ
I can't.
hand คนละ hand อ่า I can't. และเป็นการเล่นโดยที่ไม่มองมือด้วยนะครับ อันนี้เป็นคนปกติ คนปกติไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับผม คนปกติไม่สามารถเล่นได้ เฮ้ยกันตึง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  บางคนใช้เวลาฝึกหลายเดือนนะครับ แค่อันนี้นะครับผม อันนี้ถ้าเป็นเซียนนะครับผม ผมก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆมาพร้อมกัน one two three ตึงตึงตึง
Ah, oh, again, again, again. เก่งมาก
ไม่ใช่พรสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นพรแสวงที่เขาต้องฝึกฝนมาระดับระดับ
I'm pianist.
ระดับหนึ่งนะครับย่า
Yes.
อืมอืมเข้าใจ
Yeah.
อ่า
อ่ะ
ขอใครเนี่ยมีเลยโดเลยมีมีมีอยากเป็น
มีเรโดเรมีมีมีเรเรเรมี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 เรโดเรมีมีมีเรเรมีเรโด
ผมอาจจะพูดไป อันนี้อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นผมผมขอขอขอลืมคำเมื่อกี้ก่อน ถือว่าเป็นพื้นฐานของเด็กอนุบาล อ่า
Yes, me long hair.
เออ <laughs> หยอกหยอกเก่งมากนะครับ ว้าว
Wow.
I like long hair วันพุธสีอะไรครับเราต้อง
Like <laughs> you long hair like
น่านี่ไง now you long hair ยะ
<laughs> you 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 speak mistake.
น่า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 อันเนี้ยนี่อ่าเนี่ย long hair
You you real real จริงๆ I like long hair.
เออ no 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 no
<laughs> No no no.
น่ารักเอาสวัสดีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งสวัสดีคร
เออ สวัสดีค่ะ
ับ คิดถึงทุกคนนะคร
คิดัถึงทุกคนนะคะ
บ อื ม
อืม
อ๋อ อ่านคอมเมนต์ตรงนู้น
กำลัง
อาทิตย์ค่ะ คืออะไรอะพี่ วันพุธสีอะไร เราต้องเปลี่ยนวันไหนครับ
รัก
วันนี้พูดถึงกระเป๋าตังค์วะเนี่ย อ๋อ
โอ้โห
เออ โอเค มา
มา
ขออนุญาตเก็บนี่ก่อน เนี่ยเนี่ยไว้ตรงนี้ วันนี้
มีคนบอกว่า
วันนี้
โอขายหน่อย
วันนี้ชาลี have อ่า pimple ใช่ป่ะสิว
เออ acne
acne เอ่อ pimple คืออะไรวะ
people
พิม
พิมพ์เหมือนกันแปลว่าสิว
เออเออเออ
เออโหฟังทำเป๋เลย
ได้ยินว่า people
เออ pimple อ่า วันนี้ today Charlie have acne เหรอ acne ก็ใช้ได้เหมือนกันเหรอ acne
acne ก็ได้ได้
แองแน่
เออ
You you here red.
เอออยู่ต้องเนี่ย help me help me
Help me.
อ่า help me yeah วันนี้นะครับผมจะมาขออนุญาตมาขายเลยกันยู
You need.
Eucerin เนี่ยเป็นเป็นของที่ที่หลายคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าเป็นของที่ดี
Yes.
good ใช่ไหม
S O S serum.
เอส โอ เอส Serum
You need you need now.
ใช่ก็คือว่าว่าถ้าใครเนี่ยเป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม
ตอนนี้
เอส โอ เอส Serum นะ ครับ
S O S serum.
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมเดี๋ยวยื่นมือเองอืมทำไมไม่เอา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 โทรศัพท์เข้ามาหน่อยดีกว่าเออ เอส โอ เอส Serum ตัวนี้เนี่ยคือเหมาะกับคนที่มีสิวลังกไทย
Magic.
ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆค่ะ
นี่นี่นี่ ลังกไทย สิว
สิว
ใช่
สิว
โอเคติด
ชาลีมีสิว
찰리 미스 you.
อืม
음, now ตอนนี้
อืม ใช่ทำอย่างไร how ให้มันหายอ่ะ นี่ก็
หาให้มันหาย
네
อ่าท้ายหน่อย ท้ายหน่อยภาษาเกาหลีเลยผมจะได้จำไว้
น้อย
발라 달라고
พันลา
발라줘.
พันลาโจ
โอเค
พันลาโจ ดีเลยเขาบอกว่าตัวนี้คือดีมากนะสำหรับบางคนเนี่ยคือถ้าทาเนี่ยไม่เกินสิบชั่วโมงเนี่ยสามารถสิวที่อักเสบหรือว่าสิวที่อุดตันเนี่ยมันมันสามารถมันค่อยๆแบบว่าหายลงได้เลยนะครับผม
ถูกต้อง
ใครเคยใช้ Eucerin ลองบอกมาหน่อยว่าดีจริงๆไหมหลายคนเนี่ยอาจจะเคยใช้หลายตัวเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะครับกามินก็เคยใช้เดี๋ยวให้พี่น้องล่ามช่วยแปลกามินกามินเคยใช้ Eucerin ด้วยนะปกติ
원래도 유세린 사용하고 있으신지.
Yes, I like Eucerin.
อืม
Really จริงๆ Very good, very good.
Like me
Yes,
อืม
yes.
อ่ะไม่เข้าใจไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Eucerin เอส โอ เอส Serum นะครับผมตัวนี้คือ สี่สิบมิลลิลิตร เนี่ย ราคาปกติเนี่ยคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมลด สิบเปอร์เซ็นต์ก็
แถม TikTok เขาใจดีให้คูปองด้วยนะคะวันนี้
ไหนบอก TikTok ใจดี
ติ๊กต็อกใจดี
ให้คูปอง
ให้คูปองว้าว
ว้าว อ่า
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
นี่นี่สายเดียวกันกับล่ามเลย ยังไม่กด enter ปุ๊บ แปลให้ก่อนแล้ว น่ารักมาก ๆ เลย อืมอืม
เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเก็บคูปองจะเหลือแค่แปดร้อยเองนะคะ
นี่ โอ้ย
อุ้ย
โอ้좀 타이밍 good. <laughs>
อืมเนี่ยเราจะทาทั้งวันทั้งคืนนะครับ วันนี้เราจะทาอีกเป็นร้อยรอบนะครับ Eucerin นะครับ เป็นตัวนี้คือสำหรับอ่ะผมอธิบายง่ายๆ ตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นสิวอักเสบนะครับ คุณทาได้เลยถ้าเป็นสิวเนี่ยทาเนี่ยจะ ลดการอักเสบคูณสองเลย ก็ซึ่งแบบว่าคูณสองก็คือทำให้ลดการอักเสบเร็วขึ้นมากๆได้เลยนะครับผมจัดการสิวได้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบ ลดรอยสิว และควบคุมความมันยาวนาน แปด ชั่วโมงเลยที่สำคัญมากๆเลยเนี่ย หลายคนเนี่ยจะแพ้พวกเครื่องสำอางหรือพวกครีมพวกนี้เพราะว่าแอลกอฮอล์กับตัว น้ำหอม ต้องบอกก่อนว่ายูซลีนตัวนี้นะครับไม่ผสมน้ำหอมและไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเลยทำให้หลายคนเนี่ยสามารถใช้ได้เลย โดยที่แบบว่าหน้าของคุณเนี่ยไม่แพ้แน่นอน แล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้ด้วยนะครับผม
ให้กามินอธิบายเป็น
อืม
ให้กามินอธิบาย
อืม เดี๋ยวให้ให้กามินอธิบาย
Me, me, me. Eucerin เอส โอ เอส Serum ลดสิวลดสิวแรงด่วนในแปดชั่วโมง
Again, please.
Eucerin เอส โอ เอส Serum ลดสิวแรงด่วนในแปดชั่วโมง
ว้า
เก่ง
ว
มาก
เก่งมาก
คนบอกว่าดีจริงใช้อยู่ใช้ดีจริง ๆ นะครับ วันนี้ใครที่แบบว่ามีกำลังช่วยในการอุดหนุนได้เนี่ยก็ช่วยนะใครที่ไม่มีกำลังก็คือช่วยเราดูก็เป็นสุขใจแล้วนะขอบคุณขอบใจทุกคนจริงๆนะครับ ที่มานั่งดูเราสองคนช่วยกันแบบว่าขายผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักดีๆแบบนี้นะครับผม อืมเก่งมากเป็นไงนี่ทุกคนทุกคน บอก
Very good, very good.
กามินเก่งมากกามินเก่งมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
โอเค จัดการสิวแรงด่วนในแปดชั่วโมง
ว้าว
and uh, สิวยุบไว ลดอักเสบคูณสอง
ว้าว
Real จริงๆ very good.
เฮ้ย ชาลีไม่ต้อง ขายของแล้วชาลี
Oh my god.
นั่งดู
Really, really S O S serum you please, please trust me.
อืม อืม
Trust me ทุกคน Real จริงๆ very good.
อ้าวคิดจะหยุดก็หยุดอย่างนี้เลยอ่ะต่อ เก่งมากๆเลยนะฮะ
TikTok Shop ลดเท่าไหร่นะ
หูยวันนี้ TikTok Shop เขาให้คูปอง
TikTok Shop ลดเท่าไหร่อ่ะ
เบส
เยอะมาก ก็คือเพื่อนๆคะสมมุติราคาหนึ่งหนึ่งพันอ่ะเพื่อนๆเก็บคูปอง
มันวาง
TikTok อ่ะลดไปได้ร้อยหนึ่งเลยนะ คุ้มมาก ยังเหมือนตัว เอส โอ เอส เอส โอ เอส ราคาเท่าไหร่คะพี่แน็ก
เอส โอ เอส วันนี้นะครับผมราคาปกติเนี่ย เอส โอ เอส เซรั่มเนี่ยคือตัวนี้นะตัวนี้นะครับตัวนี้ช่วยในการลดการอักเสบของสิวนะครับผมอ่าทั้งสิวอุดตันทั้งสิวอักเสบเลยคือถ้าคุณทาเนี่ยทำให้บางคนเนี่ยสามารถลดทำให้สิวยุบได้ภายใน
ใช่
แปด ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ซึ่งหลายคนอาจจะต้องทาวันสองวันสามวันไหนก็แล้วแต่คนนะเนาะแต่สำหรับผมตัวนี้คือเนี่ยวันนี้ผมได้ลองทามีสาวทาให้ด้วยทาให้ทีหน่อย
อืม
again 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 again
Again, again.
อ่าเนี่ยนี่ถ้าใครเป็นสิวให้ผมนะ
Wow. You need
ภาษาเกาหลีพูดว่ายังไงนะคะ
อืมอืม
ทาให้หน่อย
발라줘.
พาราโจพาราโจ
Charlie.
ยะโอ้ต้องนั่งสารขนาดนั้นเลยอ่ะอ่ะอืม
You here, here.
อืมอืม
โอ้เต็มเลย
Oh my god.
นี่ด้วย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 
많이 바, 많 이 많이 발라주 세요.
เฮ้ยเออเออรอยแดงแบบนี้เรามีอีกตัวแนะนำด้วยเออเออเออ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
You need, you need S O S serum.
อืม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 
S O S, S O S, S O S, S O S,
อืม
S O S.
พาราอะไรนะ
อะไรนะคะ
พาพารา
발라 줘
พารา
พารา
발 라줘
โจเดี๋ยวต้องจดไว้
발라 줘.
พาราโจ
พาราโจช่วยกันจำไว้ด้วยนะพาราโจ
พารา
발라줘
발 라,
พารา
พาราโจ
발라, 발라줄 게.
พาราโจ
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 발라줘. 발랐 어.
พารา พาราโจ
발, <laughs> 발랐어.
วันนี้นะครับคำว่าทาให้หน่อยพาราโซเอ้ยไม่เอาไม่ถูก
발 발라줘
พาราโจพาราโจแปลว่า
ทาให้
ทาให้
ทา
หน่อย
หน่อย
ให้หน่อยแล้วถ้าถ้าสิว Korea say พูดยังไงนะ
เอ่อ
ทับศัพท์มา
acne ค่ะ
อัค
acne
acne acne ไปเลยใช่
acne acne
เนี่ย
아크 네.
acne
อาคเนเหมือนอาค
ยะ acne
아크 네, yes.
เนอาคเน
어.
acne
아크네.
acne
어.
acne แปลว่าสิวนะครับอืมไหนสิว
อืม
시우.
ชาลีมีสิว
찰리 miss you.
ว้าวเขาพูดแล้วน่ารักจังเลยนะพี่เนาะอืมเอออ่ะอ่ะให้ให้คนดูหน้าเขาใกล้ๆหน่อยอืมอืมอืม
안아줘.
อานาโจ
<laughs> 안아줘.
อานาโจเกะ
안아줄게.
อานาอานาโจคือแปลว่ากอดใช่ไหมส่วนอานาโจเกะแปลว่า
ใช่
เดี๋ยวจะกอดให้
โอเคอานาโจแปลว่ากอดนะครับสมมุติเราถามอานาโจอีกคนก็ต้องตอบว่าอานาโจเกะแล้วก็แล้วก็กอดนะครับผมเฮ้อานาโจ
안아 줄게. 에? Next, uh, finish, finish.
ต่อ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 
<laughs>
น่ารักน่ารักน่ารักครับเดี๋ยวเดี๋ยวก้อนแบนนะครับผมแซวเล่นแซวเล่นกันอ่ะสมมติไม่มีคนอยู่อานาโจ
안아줘.
อานาโจเกะ
안아줄게.
เออ